จิมมี่มีเรื่องอะไรเลยจ้ะ
เออ
จิมมี่ง่วง
ง่วงเลย
พยายามนึกอยู่
อันนั้นถึงจังหวะนี้ขอเรื่องที่ว่าจะเล่าหน่อยเรื่องที่เขาใหญ่ สมัยก่อนนะที่บ้านจะชอบนอนมากคือยัง นึกว่าคือบ้านพี่อะเป็นเป็นพวกไปเที่ยวป่าแล้วไปนอนเต็นท์กันตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเริ่มฮิตกันแล้ว อ่าแต่ก่อนที่จะไปนอนเต็นท์น่ะ ก็คือมีช่วงที่ นิยมนอน บ้านพักอุทยานก่อนแล้วบ้านพักอุทยานไทยเป็นที่อะไรไม่รู้มัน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 ว่างตลอดอ่ะ แต่คือไม่เคยจองได้อ่า เขาต้องจ่ายมันต้องจ่ายครับมันต้องคือวิธีจองมันสมัยก่อนคือต้องไปที่บางเขนน่ะ แล้วก็คือจ่ายค่าค่า ค่าอุทยานจองที่นั่น อ่าโทรจองก็ไม่ได้โทรกี่สายก็ไม่ติด ปรากฏว่าก็คือก็คืออยากไปเที่ยวเขาใหญ่กันอืม ก็เลยก็เลย ก็เลยไปจองให้ให้ได้ก็คือไปบางเขนเนี่ยจองแล้วเขาก็บอกว่าเต็มหมดเลยค่ะ จนกระทั่งมีจนกระทั่งอะไรจนกระทั่ง จนกระทั่งอ่าคนที่เขาใหญ่ตรงนั้นเขาเดินลงมาเขาว่าเอ้ยมีบ้านหลังนั้นอยู่นี่ก็ให้อยู่บ้านหลังนั้นสิ พี่ผู้หญิงที่อยู่เคาน์เตอร์เขาก็หันมองว่าจะให้นอนบ้านหลังนั้นจริงๆหรอคะ แล้วก็ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรก็คิดว่ามันเป็นบ้านแบบบ้านสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าก็เลย ก็เลยโอเคไม่เป็นไรคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้ง อ่าก็
น่ารัก อะไรกันเนี่ย
ก็ไปก็ไปก็ไปมันเป็นบ้านพักในบ้านพักคณะรัฐมนตรี อ่า คืออยู่อยู่มาแล้วตอนนี้ก็ไปก็ยังมีอยู่แหละชื่อบ้านบ้านธนรักษ์ อืม แป๊บนึงนะ เอา
นี่แฟร์จีจี
อ่ะแล้ว มันเก่งแล้วทีนี้ก็คือไปนอน
เด็กช็อตที่สอง
ไอตัวที่พี่เป็นไอตัวที่ไอตอนไอตัวพี่ไม่มีปัญหาแต่แม่พี่มี ก็คือบ้านเป็นบ้านที่ดีมากเลยเป็นบ้านกลุ่มบ้านมีทั้งบ้านเป็นบ้านหลังๆแล้วก็มีกลุ่มบ้านตอนที่เราไปมีคนอยู่
โอ้โหล่ะพังหมด
ที่นั่นประมาณสามห้องก็มีรวมเราแล้ว แล้วก็เตียงนุ่มผ้าผ้าผ้านวมผ้านวมหอมดีหมดเลย จนกระทั่งแม่พี่บอกว่าเจอก็ เออโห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 
ไอ้เหี้ยอยู่นอกแล้ว
เข้าไปแล้วทำมาแล้ว เปลี่ยน magazine
นี่เรากันนี่เรากัน
ก่อนนะเอาปืนสั้น ปืนยาวแล้วระวัง
เฮ้ย
ธรรมะระวังประตูประตูเล็ก
ที่ไปเล่นดีๆก็อ้า
โอ้
จะได้ดีๆก็สารกัน โหแม่งโคตร
อ๋อยาน่า
ขอเย็นหน้าทุกคนอ่ะ
นึกว่าบานา อ๋อ
อ่ะแล้วแม่ก็บอกว่าคืนแรกอ่ะเขาได้ยินเสียงแล้วตอนกลางดึกจู่ๆก็เหมือนมีเสียงใครก็ไม่รู้แบบ โวยวายเป็นโกลาหลแบบไม่ใช่โวยวายธรรมดาคือระดับโกลาหลเลยคือมีหลายสิบเสียงมีคนหลายสิบคนเลยอ่ะ เออร้องโวยวายอยู่ข้างนอกรอบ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 ๆตัวบ้าน อ่า แล้ว ตอนแรกจังหวะแรกเคยได้ยินอย่างนั้น แล้วคือนึกภาพแบบเป็นบ้านกลางเขาของเขาใหญ่อ่ะอ่า มันก็ private มันไม่มีใครมันมีแต่ป่า อ่าแล้วจากนั้น จากนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งต่อมาได้ยินเสียงเป็นเด็กผู้หญิงร้อง ร้องเหมือนเจ็บปวดครวญคราง แล้วก็ได้ยินเสียงพอหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนกับอะไรนะ ได้ยินเสียงเหมือน เหมือนมีคน ผู้ชาย พูดอะไรไม่รู้ไม่ได้สับแล้วเหมือนกับเพ้ออ่ะอ่า แล้วก็ แล้วก็คือก็คือจบแค่นั้นแม่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นตาก็เหลือบไปมองที่ผนัง ที่ผนังมันมันก็เป็นมันก็เป็นไม้แผ่นไม้นะแล้วมีอยู่ไม้อยู่แผ่นหนึ่งเนี่ย อ่าเป็นไม้ที่สีไม่เหมือนกับไม้อื่นๆบนผนังนั้น อือฮึ ตอนนี้ก็คือ แม่ก็บอกมาแล้วปรากฏว่าพี่พอพี่อะไรนะพอพี่พี่อะไปเรื่องของเรื่องมันเฉลยตรงที่ว่าพี่อะไปดู พี่ไปดูไอ้พิพิธภัณฑ์ของอุทยาน
อืม
แล้วมันมีเรื่องเสือกินคน
อืม
อ่าลองไปดูตอนนี้ก็ยังเจออยู่คนอ่าแล้วแล้วก็แบบ เกิดกับเด็กหญิงสีนวลเป็นเป็นลูกหลานของ ของพิทักษ์ป่าที่นั่นอ่ะแล้วคือไล่ไทม์ไลน์ตามนั้นเดะเลยเว้ยเออไม่ใช่พี่พูดสลับตอนแรกเป็นเสียงเด็กผู้หญิงก่อนเป็นเสียงเด็กผู้หญิงพูดว่าป้าจ๋าป้าจ๋าเออพูดว่าป้าจ๋าป้าจ๋าก่อนแล้วหลังจากนั้นเป็นเสียง ถึงจะเป็นเสียงไอเสียงโกลาหลทั้งทั้งทั้งรอบๆบ้าน และสุดท้ายค่อยจบที่เสียงผู้ชายร้องเพ้อไม่ได้สับครวญคราง ไล่ไทม์ไลน์กันน่ากลัวมากเลยคือช่วงตีหนึ่ง ช่วงตีหนึ่งก็คือเป็นเหตุการณ์ในเรื่องจริงในตอนนั้นเมื่อไม่รู้กี่สิบประมาณสามยี่สิบสามสิบปีก่อนที่ก็เป็นเด็กผู้หญิงคนเนี้ย
อ๋อ
เขาทำการบ้านแล้วก็นั่งอยู่ริมริมริมหน้าต่าง และเสือหิวว่ามันเป็นเสือแก่เสือตัวเนี้ยเป็นเสือแก่หิวก็ตะปบกับตะปบเด็กเข้าไป ที่หัวตาย นั่นก็คือเป็นไทม์ไลน์แรก เวลานั้นเลยประมาณประมาณตีหนึ่ง จากนั้น ตีสองเนี่ยก็คือเป็นช่วงของ ที่ทีมล่าเสือออกออกปฏิบัติการค้นหาเสือ อ่า ใช่แล้วหลังจากนั้นแล้วหลังจากนั้นไอ้ตอนต่อมาในเวลาเดียวในเวลาในเวลาอ้างอิงเดียวกันเลย ก็เป็นเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์เป็นเจ้าเป็นพรานป่าพิทักษ์ป่าเนี่ย ที่เขาเกณฑ์มาที่เขาเกณฑ์มาล่าเสือโดนตะโดนเสือตะปบตาย อืม แล้วก็ควรค่ะคือไม่ตายในทันทีเลยนะในในเนื้อเรื่องที่เขาเขียนที่ตรงบอร์ดประชาบนบอร์ดให้ความรู้คือไม่ตายในทันทีก็คือไปตายที่โรงพยาบาลแล้วก็ครวญครางไปตลอดทางอืม
อ๋อ
ใช่ เพราะประมาณนี้เรื่องผีที่เจอเจอมาก็จบประมาณนี้แหละมีผมไม่มีเท่านี้แหละ อืม
เอมบอทวากันดา ชื่อ
เป็นบทว่ากันได้เล่นเคสใช่ไหม
เอาละกูต้องมานั่งคิดแล้วกูจะตัดยังไงวะ
มีเป็นร้อยเรื่อง
ถึงกูจะยังไม่ได้ตัดก็เถอะ
หลายเรื่อง
ตัดยังไงก็ได้แต่อย่าเอาเรื่องเราลงไปเรื่องเพื่อน
กูงี้ว่าจะจะถามจะให้ใส่ไหมหรือไม่ให้ใส่
ไม่เอา
แต่คือแต่คือโอเคเรื่องนั้นคือไม่น่าเล่าแล้วคือมันน่ากลัวมาก เออน่ากลัวอืมระดับระดับที่ว่าถ้าเล่าที่เดอะช็อคก็น่าจะ ติดเดอะช็อคเดอะช็อคสตอรี่กันง่ายๆเลยอะ
อืม
อืม
ใต้ดิน
ใต้ดินใต้ดิน
อันนี้ความ ไอ้เหี้ยกูจะเสียงสั่นทำไมวะ
ความเลย
คือน้องไม่ได้รู้สึกอะไรแต่น้องแค่หวาดกลัวกับสิ่งมีชีวิตแค่นั้น มันไม่ได้รู้สึกอะไรแต่น้องก็ไม่ได้พูดชื่อให้หมีฟังนะน้องไม่ได้พูดอะไร
อืม อืม ไอ้ที่งูงูเลื้อยไปสามตัวเลยนะ
อืมชื่อเพื่อนหมีอะระหว่างน้องไม่ได้พูดเลย
อ๋อ อ๋อโอเค
อะไรที่มันแบบ อ่าน้องใช้คำว่ามนุษย์ต่างดาวอ่ะอันนั้นนั่นคือน้องคำที่น้องใช้กับหมี
มนุษย์ต่างดาวนี่คืออะไรนะสัตว์เลื้อยคลานหรือผี
คือ
ไม่ไม่ไม่เอเลี่ยนเอเลี่ยน
คือเพื่อนไอเพื่อนไอ
อ๋อเพื่อนไหนเออ
ไอจะเรียกเพื่อนจะเรียกเพื่อนว่าเอเลี่ยนเนี่ย
อ๋อ
หนูจะใช้มนุษย์ต่างดาว
มีคน
มึงคิดว่ามึงใส่แค่นั้นแล้วกู
โอ๊ย เดี๋ยวนะ
กู โอ้แต่หมีมีหมีบอกอะไร ช่วงที่หมีอะผีเข้าเลย คืออะไรวะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงผีเข้าเรียกก็แย่ไปนะ
<laughs> โทษ
โอ้
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยอีดอกกันดาอ๋อ
ไอ้สโมกเกือบตายละ
ปิดแว่น
มัน โอ้ยตด
เฮ้ยตอน
ยอมเถอะเลือดน้อยทุกคนเลย
เออ
อุ้ยโอ้โอ้โอ้
เออ
ถึงบอกไง
อ๋อหมายตอนนั้นเข้ามหาลัยใช่ว่าอ่าไอ
อืม
ส่วนนั่นนะทีเนี้ยเขาก็มีจัดไหว้ครูซึ่งแบบ
อืม อืม
อ่า จิมมี่น่าจะรู้จักที่เขาเรียกอะไรนะฤาษีหรือปู่อะไรการละครนะ
อืม อืมใช่ใช่
เออเออนั่นแหละที่คณะศิลปากรอะไรพวกเนี้ยศิลศิลปากรสัตว์ศิลปกรรม ศิลปกรรมเขาจะต้องไหว้กันอ่ะเอออันนั้นแหละเขาแบบ เหมือนเขาก็ลงลงลงมาที่เราอ่ะแบบ หลังจากไหว้ครูเสร็จใช่ปะกลับมาเรานี่แบบ ได้ยินแต่เสียงไอ้ดนตรีไทยอ่ะตึ๊ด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 โอ้โห
อืม
เออ แล้วคือตอนนั้นไม่ได้สูบบุหรี่ไงแล้ว
อืม
ช่วงนั้นนะก็บอกพี่ปีสามว่าอยากได้บุหรี่มากเลยบุหรี่สูบแบบ แล้วเวลาคุยกับเพื่อนคุยกับอาจารย์คือหลับตาคุยไปเลยนะ ตานี่คือลืมไม่ขึ้นอ่ะเออคุยทั้งหลับตา
อืม
แล้วอารมณ์แรงมากอ่ะ
อืม
ปกติไม่เกี่ยวกะ
น้องมันมันมีอะไรสักอย่างเว้ยที่มันทำให้
อืม
น้องรู้สึกหงุดหงิดหมีมากอะ
คืออะไร
ไม่รู้มันไม่มีเหตุผลแต่มันหงุดหงิดหมีอ่ะ
ขนาดขนาดพี่แกผีเข้าแล้วแกยัง จะไปเกี้ยวกาดกับมันอีกที่คือแบบ
ไม่มันรู้สึกแบบหงุดหงิดแบบตอนที่หมีกำลังนั่งคุยกับเพื่อนอยู่อะมันหมีจะหันมาถามว่าเป็นอะไรอะแล้วผมบอกว่าหุบปากอะ
ที่ เออ ว่าคือพี่ว่าธรรมะเป็นอวตารของพระแม่กาลีหรืออะไรสักอย่าง เลย
What the fuck
เออ
ยมบาล
เกี้ยวกาดมากจริง
แบบ เออพอมีอะไรผิดปกติแล้วเกี้ยวกาดบึ้มบึ้มบัมใส่เลย
ไม่มันมันรู้สึกแปลกๆมันไม่ชอบอะแล้วมันหงุดหงิดอะ
เออ รู้สึกจะว่าไป ว้าน่ากลัวจริง แต่ถ้าว่าไปคนที่เดินทางพวกอาชีพที่เดินทางอย่างเซลล์นี่คือเขาเจอกันรัวๆเลยนะ
อืม
แบบไปนอนโรงแรมต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
เออโรงแรมอย่างเงี้ยชอบมี
เออ
โรงแรมแม่งตัวดีเลย
ศูนย์รวมแห่งทุกสิ่งทุกอย่าง
เนาะนึกออก
นี่ยังดีนะอ่าฮะ
โรงแรมอะคิดซะว่าโรงแรมคือตี่อะศูนย์รวมความแปลกอะ
โคตรแย่ แต่คืออะไรนั้นลอง ยังดีที่พวกไอเรือลิเวอร์บอร์ดพวกนี้มันไม่มันไม่มี มันไม่มีใครฆ่ากันตายแต่มันมีคนตายนะมันมีบางลำที่มีคนตายอืม
เอา
โอ้
เคยได้ยินเรื่องอยู่อันนึง ที่อะไรนะเหมือนกับคนเขาเขาเขาป่วยหนักเนี่ยแหละแต่เขาอยากดำน้ำเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตายเขายอมที่เขาจะตายแล้วเหมือนในสมัยนั้นน่ะ เป็นยุคแรกยุคมืดยุคมืดที่ทำอะไรก็ทำได้ก่อนนะฮะ
อืม
แบบจับปลากบมาเดินเล่นบนมือก็ทำได้อะไรเงี้ยตอนนี้ทำไม่ได้ละ
ว่า
ก็อะไรนะก็ก็ให้ไปดำไปที่โลซิน ใช่ แล้วขึ้นมาก็คือตายเลยอืมเพราะว่าเหมือนกับยังไงก็ตายแล้วตายแล้วเขาก็ ก็คือต้องก็คือตีเรือกลับพร้อมศพนอนอยู่บนเรือ ไม่รู้ลำไหนเคยได้ยินเรื่องนี้มา อืม